หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจากพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันอ่านได้ไม่เบื่อเลย บทพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
โรงเรียนบ้านหนองสวง ตั้งอยู่เลขที่ 129 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีเขตพื้นที่บริการ1หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 2 ตำบลคลองกระจัง หรือบ้านหนองสวง โดยมีนางสาวรัตนาสุขกลิ่น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสวง โรงเรียนบ้านหนองสวง ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตรของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านและแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอยู่สม่ำเสมอ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในช่วงพักเที่ยง ให้นักเรียนอ่านหนังสือในมุมหนังสือของห้องเรียนหรือห้องสมุด เพื่อที่นักเรียนจะได้หาความรู้และอ่านหนังสือที่ตนเองชอบและตนเองสนใจ กิจกรรมพี่เล่าน้องฟัง เป็นกิจกรรมที่จัดตอนพักกลางวัน พี่จะมาอ่านหนังสือเล่านิทานให้กับน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาและอนุบาลฟัง เมื่อพี่อ่านจบ น้องๆจะช่วยกันสรุปเรื่องที่ฟังว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ตัวละครมีอะไรบ้าง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่กับน้อง กิจกรรมบันทึกการอ่าน เป็นกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยให้นักเรียนอ่านหนังสือที่ตนเองสนใจ และนำมาบันทึกการอ่านลงในสมุดบันทึกการอ่านของตนเอง จดบันทึกสิ่งที่อ่านอย่างเป็นระบบ ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยให้นักเรียนเกิดความเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และมีวินัยในการเรียนรู้พัฒนาทักษะด้านการเขียน และการสรุปความคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมนี้จะเปิดโอกาสให้พี่ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้นำเสนอภาษาไทยวันละคำ พร้อมกับพาน้องๆสะกดตามหน้าเสาธงและให้ความหมายของคำ กิจกรรมนี้ปลูกฝังให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาไทย และจดจำความหมายของคำในแต่ละคำ กิจกรรมเสียงตามสาย เป็นการเปิดโอกาสให้พี่มัธยม ได้มาอ่านนิทานนำเสนอข่าว รวมถึงบรรยายบทความความรู้ให้กับน้องๆฟัง กิจกรรมนี้จะจัดในช่วงเช้าระหว่างที่นักเรียนมาโรงเรียน กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเขียนการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกิจกรรมที่จัดตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยเน้นการฝึกการอ่านออกเสียงอย่างชัดเจน และเน้นการเขียนตัวหนังสือที่ถูกต้องสวยงามเป็นระเบียบ โรงเรียนบ้านหนองสวง ได้ดำเนินโครงการโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีครูผู้รับผิดชอบร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ในการนี้ทางโรงเรียนจึงได้กำหนดให้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นกิจกรรมสำคัญของโรงเรียน โดยร่วมกันวางแผนกำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรม โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านหนองสวงมีความมุ่งมั่นที่จะปลูกฝังส่งเสริมพัฒนาเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านหนองสวงขอขอบพระคุณ ท่านสน.มัทนา ชาวบ้านกลาง และท่านสน.ไพรัตน์ ปัชชาเขียว ผู้นิเทศกำกับติดตามและตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ